หลังติดโควิดแล้ว มีภาวะลองโควิดที่สามารถทำลายตัวลูกอัณฑะ ทำให้เกิดภาวะมีบุตรยากและอารมณ์ทางเพศลดลงจริงหรือไม่มาฟังกันครับ หลังติดโควิดแล้วเชื้อโควิดจะไปทำลายเส้นเลือดทั่วร่างกายให้เกิดการอักเสบของเส้นเลือดโดยเฉพาะเส้นเลือดเล็กๆไม่ว่าจะไปเลี้ยงสมองหัวใจหรืออวัยวะเพศนะครับจะทำให้หลอดเลือดที่มาเลี้ยงโดยเฉพาะหลอดเลือดที่มาเลี้ยงลูกอัณฑะเนี่ยเกิดการอักเสบเกิดขึ้น หลอดเลือดเวลาที่มีการอักเสบเกิดขึ้นจะมีปริมาณเลือดที่มาเลี้ยงอวัยวะนั้นๆน้อยลง แล้วนอกจากนี้ เชื้อโควิดยังไปทำลายเซลล์ของการสร้างฮอร์โมนเพศชายของลูกอัณฑะได้โดยตรงทำให้มีการอักเสบของลูกอัณฑะทำให้มีการสร้างฮอร์โมนเพศลดลงด้วยนะครับ สรุปคือเมื่อมีการติดโควิดเกิดขึ้นก็จะมีการทำลายอวัยวะต่างๆในร่างกายโดยมีการอักเสบของหลอดเลือดที่ไปเลี้ยงอวัยวะนั้นๆถ้าเป็นของคุณผู้ชายก็จะมีการทำลายที่เลือดที่ไปเลี้ยงลูกอัณฑะรวมถึงการอักเสบที่ตัวลูกอัณฑะเองด้วยส่งผลทำให้เกิดมีภาวะฮอร์โมนเพศชายที่ลดต่ำลงฮอร์โมนเพศชายคือฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนนะครับจะส่งผลต่อภาวะการเจริญพันธุ์นะครับทำให้มีฮอร์โมนเพศต่ำ ทำให้เกิดมีภาวะมีบุตรยากและที่สำคัญที่คุณผู้ชายเป็นห่วงกันก็คือทำให้องคชาตมีขนาดที่หดสั้นลงนะครับ จากผลงานวิจัยที่ประเทศสหรัฐอเมริกาพบว่ามีการหดสั้นลงของน้องชายครับถึง หนึ่งจุดห้า นิ้วนะครับเทียบแล้วก็คือประมาณ สามจุดแปดหนึ่ง เซนหลังจากที่ติดโควิดมาแล้ว สองถึงสาม เดือนนะครับเป็นภาวะหนึ่งของลองโควิดในคุณผู้ชายได้นะครับ แต่ก็ไม่ได้เกิดขึ้นกับคุณผู้ชายทุกคนนะครับอันนี้เป็นคนที่พบจากผลการวิจัยซึ่ง ผลของ องคชาตหรือว่าน้องชายที่หดสั้นลงนี้จะต้องมีการรวบรวมผลการทดลองหลายๆคนเป็นล้านๆคนขึ้นไปถึงจะสรุปได้ครับว่า ติดโควิดแล้วทำให้ องคชาตหรือว่าน้องชายสั้นลงจริงหรือไม่นะครับ คุณผู้ชายที่ติดโควิดแล้วอาจจะมีภาวะลองโควิดที่ทำให้เกิดการอักเสบของหลอดเลือดที่ไปเลี้ยงลูกอัณฑะทำให้มีการสร้างฮอร์โมนผู้ชายลดต่ำลงทำให้มีอารมณ์ทางเพศลดลงมีบุตรยากขึ้นรวมถึงอาจจะมีองคชาตที่หดสั้นลงได้ด้วยนะครับด้วยความห่วงใยในสุขภาพทุกคนเสมอนะครับจากใจหมอย้งครับ